ในเรื่องของการเลี้ยงญินนะฮะอนุญาตหรือเปล่าตามหลักการศาสนาที่ว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ๆก็มีญินมาหาเราถ้าผมจะมาช่วยเหลือนะฮะในเรื่องงานศาสนานะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกผมมานะเดี๋ยวผมจะช่วยนะไปช่วยส่งของส่งจดหมายหรือว่าช่วยไปหลอกคนนั้นคนนี้ที่เป็นศัตรูนะไปแลบลิ้นปิ้นตาซะหน่อยเงี้ย โดยที่ว่าไม่ได้ใช้ไสยศาสตร์อะไรนะญินก็บอกก็ไม่ได้ใช้ไสยศาสตร์อะไรนะครับแล้วก็เป็นมุมินเราเป็นพี่น้องกันนะฮะเราเป็นมุสลิมเหมือนกันผมเป็นยุนคุณเป็นมนุษย์นะครับเราก็ช่วยกันไง อย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับอย่างนี้ได้หรือเปล่าอันนี้ในส่วนที่แบบว่าได้หรือไม่ได้ตรงนี้อุลามะนะครับอุลามะเขาได้พูดฟัตวาตรงนี้ไว้พอสมควรเลยนะครับฟัตวาซึ่งฟัตวาที่อุลามะพูดถึงเนี่ยนะฮะ ก็มีทั้งอุลามะที่เขาบอกว่ามันมันได้แหละนะฮะมันได้แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับมันได้แต่อาจจะไม่ค่อยดีนักอันนี้ก็เป็นทัศนะของอุลามะบางท่านที่แบบว่าเอ๊ะถ้าในเมื่อเรามีญินอยู่อะไรอยู่ญินก็เป็นมุสลิมเหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเหลือกันและกันก็เหมือนกับเพื่อนช่วยเพื่อนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับอีกทัศนะหนึ่งนะฮะเป็นทัศนะของอุลามะในปัจจุบันนะฮะเป็นทัศนะรู้สึกว่าจะจะเป็นของเชคอุซัยมีนด้วยนะเชคบินบาสนะเชคอุซัยมีนและเชคหลายๆคนนะฮะท่านก็ให้ทัศนะไว้ว่าไม่อนุญาตให้ใช้ญินในการที่จะมาช่วยเหลืองานเราได้อันนี้หมายถึงไม่ใช่ไสยศาสตร์นะฮะคือไสยศาสตร์นี่ตัดไปได้เลยไสยศาสตร์นี่คือว่าไม่อนุญาตให้ใช้ไสยศาสตร์ใดๆใช้ไสยศาสตร์กับญินเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าญินมาขอช่วยเฉยๆเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้รู้ครูอาจารย์หลายๆคนที่ว่ามีญินช่วยใช่ไหม ช่วยทำนั่นทำโน่นทำนี่ได้ไหมนะครับอุลามะเขาบอกว่าไม่อนุญาตนะฮะในกลุ่มนี้ก็คือน่าจะเป็นอุลามะส่วนใหญ่นะครับไม่อนุญาตเพราะว่าแม้ว่ามันจะไม่ชิริกก็แล้วแต่นะครับคือในอุลามะกลุ่มนี้เขาบอกว่าแม้ว่าจะไม่ชิริกแต่มันจะนำไปสู่การชิริกในภายหลัง และเราไม่สามารถที่จะมั่นใจในความปลอดภัยของบรรดาญินและก็ชัยฏอนได้เลย อาจจะเป็นญินที่ไม่ใช่มุสลิมจริงก็ได้คือเข้ารับอิสลามเพื่อมาหลอกเหมือนกับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายๆเหตุการณ์นะครับหรือว่าในที่มีรายงานมาจากบรรนุอิสราเอลนะครับที่ว่าเขานะฮะเป็นคนดีทำอามัลอิบาดะห์ดีใช่ไหมครับญินมันก็เข้ามาเข้ามาก็ทำเป็นนะฮะ ตีสนิทมาพูดมาคุยเสร็จแล้วก็ทำอิบาดะห์เหนือกว่า บ่าวคนนั้นอีกนะก็ญินมันไม่เหนื่อยไงมันก็ละหมาดละหมาดละหมาดตลอดนะมันไม่เหนื่อยมันทำได้นะครับถึงเวลาญินมันก็ค่อยๆเข้ามานะเป็นแผนเป็นทีละ step ทีละ step ว่าอ้าวเธอ อยากทำอิบาดะห์ดีๆแบบนี้เธอต้องทำมัสยิดทำความชั่ว พอถ้าเธอทำความชั่วเสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเธอก็นึกถึงความชั่วนั้นแล้วเธอจะทำอิบาดะห์ จะกลัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับก็ให้เลือกว่าจะทำความชั่วอะไรนะครับก็บอกว่ากินเหล้านะครับหรือว่าฆ่าเด็กหรือว่าทำซินา นะฮะคนนี้เขาก็เลือกอะไรเลือกกินเหล้าใช่ไหมมันง่ายที่สุดพอกินเหล้าเสร็จก็ไปทำซินานะฮะพอทำซินาก็ฆ่าเด็กอีกก็ทำครบเลยเพราะเมาไงมึนเมาไม่รู้เรื่องนะฮะแล้วก็ท้ายที่สุดก็โดนหลอกล่อจนกระทั่งว่าทำชิริกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะชัยฏอนมาตอนท้ายว่าอ้าวสรุปว่ายังไงนะครับกราบไหว้ฉันเป็นพระเจ้าดิแล้วฉันจะช่วย นะก็เลยไปกราบไหว้ก็เรียบร้อยไปเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นแผนการของชัยฏอนที่ว่าน่ากลัวนั้นอุลามะนะฮะในส่วนใหญ่ที่บอกว่าไม่อนุญาตให้ใช้ญินในการที่จะมาช่วยเหลืองานเราได้นะครับ